ครับขออนุญาตครับขออนุญาตกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลราชธานีที่รักและเคารพอย่างสูง กระผมอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะครับขออนุญาตมากราบเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องไปร่วมใจกันไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับเพื่อที่จะเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีเพื่อมาบริหารบ้านเมืองของเรานะครับอย่าลืมนะครับไปเลือกตั้งณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่อในวันเลือกตั้งเองก็คือวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 อีกไม่กี่วันนี้นะครับตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาก็ขออนุญาตเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชักชวนบ้านใกล้เรือนเคียงร่วมกันไปเลือกตั้งเพื่อที่จะเลือกคนมาบริหารบ้านของเราชุมชนของเรานี่คือสิ่งที่จะขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องและเช่นกันในวันที่ไปเลือกตั้งก็คือวันอาทิตย์ที่ 11 เมื่อเดินเข้าไปที่คูหาไปที่หน่วยเลือกตั้งอย่าลืมบัตรประชาชนหรือเอกสารที่ทางราชการออกให้ที่สะท้อนถึงเป็นตัวตนของท่านเพื่อไปแสดงต่อเจ้าที่นะครับและที่สำคัญหากท่านมีเหตุที่ไม่สามารถไปเลือกตั้งได้นะฮะก่อนถึงวันเลือกตั้งตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 10 พฤษภาคมก็สามารถแจ้งเหตุที่เจ้าหน้าที่ได้และหลังวันเลือกตั้ง 7 วันนะครับก็คือตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 18 พฤษภาคมก็สามารถแจ้งเจ้าที่เกี่ยวกับเหตุขัดข้องที่ไม่สามารถไปเลือกตั้งได้นี่คือสิ่งที่ทีมงานกกต.พร้อมที่จะดูแลพี่น้องประชาชนและที่สำคัญอย่าลืมนะครับไปเลือกตั้งเพื่อบ้านเราชุมชนเราเพื่ออุบลราชธานีร่วมใจสร้างสรรค์เมืองอุบลพร้อมใจไปเลือกตั้งเทศบาลขอบคุณมากครับ